สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา คนเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้วันนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ <coughs> ท่านที่เกิดวันศุกร์ในที่นี้ ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนอะไรก็ตาม เกิดปีอะไรก็ตาม เกิดประเทศอะไรก็ตามนะคะ ขอเพียงให้ท่านนี้เกิดเป็นวันศุกร์นะคะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ว่า ภายในวันที่ สิบห้า ตุลาไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ท่านมีสถานการณ์อะไรที่เห็นเด่นชัดนะคะ เรามาดูทั่วๆไปนะคะ <coughs> ทั่วๆไปแล้วภายในครึ่งเดือนหลังเดือนตุลานี้ ท่านที่เกิดวันศุกร์มีความสุขสบายดีมาก สุขเหมือนวันนั่นแหละ <laughs> เกิดวันศุกร์ก็มีความสุขสุขทั้งใจและกายเลยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขดีนะคะ ทีนี้เรามาดูแยกย่อยด้านธุรกิจการงานนะคะ ด้านการงานของท่านนี้ เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ธุรกิจการงานของท่านไปได้ดีนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามแต่ ธุรกิจการงานดีมั่นคงดีมาก หากท่านต้องการที่จะขยับขยาย ให้ท่านนี้ได้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจการงานของท่านนะคะ ท่านจะเห็นผลชัดเจนดี ท่านจะวางแผนและจะถึงเป้าหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ ช่วงระหว่างครึ่งเดือนหลังเดือนตุลานี้นะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เหมือนบุญหนุนนำท่าน ธุรกิจการงานของท่านอาชีพอะไรไปได้ดีได้สวยดีมากเลยนะคะ จะมีผู้คนหลั่งไหลมารับใช้บริการท่านมากมายเลยนะคะ ท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงมีคนรู้จักท่านเยอะเลยนะคะ มีคนบอกต่อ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 กันไป ทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้มในการงานดีมากๆเลยนะคะ ช่วงระหว่างนี้ โอเค งานมันสร้างเงิน เงินสร้างงาน งานสร้างเงินดีนะคะ อันนี้คือด้านการงาน โอเค อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องการเงินนะคะ มาดูเรื่องการเงินที่แม่หมอบอกว่า งานสร้างเงิน เงินสร้างงาน โอเค มันสร้างได้ดี แต่ทีนี้ว่าท่านนี้ยังเป็นทุกข์ใจในเรื่องแห่งการเงิน ยังไม่เป็นสุขใจในด้านการเงิน จริงๆแล้วเนี่ย การเงินมันก็ยังไม่ได้ ติดขัดขัดสนอะไรหรอก เพียงแต่ว่าท่านนี้ อาจจะไปคาดหวังในด้านการเงิน ใน ช่วงวันที่จะให้มันได้ดั่งใจดั่งหวัง ทีนี้เผอิญว่า มันไม่ได้การเงินมันไม่ได้ตรงกับที่ท่านคาดคะเนเอาไว้ ดังนั้นท่านก็เลยอึดอัดหงุดหงิดใจปวดแปลบใจหัวร้อน อารมณ์เสียได้บ่อยๆนะมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้ตามดวงแห่งการเงินแล้วเนี่ย มันช่วงที่ท่านอึดอัดหงุดหงิดมันอาจจะเป็นแค่ช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าไปถึงวันที่ยี่สิบหรือว่ายี่สิบห้านี้ก็ได้นะเป็นช่วงที่ท่านคาดหวังในด้านการเงินอาจจะยังไม่ได้ดังใจทำให้ท่านนี้อารมณ์เสียหัวร้อนใจร้อนปวดแปลบใจนะคะแต่พอหลังวันที่ยี่สิบห้าไปแล้วนะคะหลังวันที่ยี่สิบห้าไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดนั่นแหละ การเงินของท่านถึงจะคล่องตัวท่านจะได้เป็นสุขใจได้เป็นปลื้มได้ยิ้มได้กับเงินกับทองดีมากๆเลยนะคะมันจะแค่ช่วงต้นอ่าช่วงต้นๆเท่านั้นเองนะคะที่ว่าท่านอาจจะหงุดหงิดเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักนะคะ <coughs> ด้านแห่งความรักทั่วๆไปแล้วคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนวันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดตุลานี้ด้านแห่งความรักทั่วๆไปแล้วอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะอาจจะเป็นเพราะบุญหนุนนำหรือท่าน หรือว่าเป็นช่วงจังหวะดวงท่านมัน มัน มันพุ่งขึ้นในด้านมาหมุนเวียนในด้านช่องแห่งความรักที่ดีนะคะดังนั้นความรักทั่วๆไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ทีนี้ว่าแม่หมอจะแยกเป็นสองอย่างนะคะความรักหนึ่งความรักสำหรับคนโสดสองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสด ที่แม่หมอบอกว่าดีมันก็คนโสดนั้นก็ดีก็คือดีดีดีแบบสม่ำเสมอมันไม่สวีทหวานหรอก ถามว่าคนที่มารักมาชอบก็ไปมาหาสู่กันอยู่ ไปมาหาสู่กันอยู่บอกรักกันก็ I love you บอกรักกันอยู่ แต่แต่ว่าถ้าท่านต้องการที่จะคาดหวังให้มัน ได้ดังจังดังจริงดังใจ อยากจะรู้ความมั่นคงกับคู่กับคู่รักนะคะ ในระหว่างนี้มันยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน แต่ว่าก็ยังเอาความรักมาให้ท่านอยู่ดังนั้นถ้าถามว่าช่วงระหว่างนี้จะตัดสินใจสละโสดได้หรือไม่คำตอบก็คือ ยังอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์คนโสดนะคะอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงระหว่างนี้เหมือนบุญหนุนนำท่านนะคะดวงแห่งความรักของท่านนี้แจ่มใสมากๆตัวท่านนี้ในช่วงระหว่างที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นะคะท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ดวงของท่านนี้ดี มีเมตตามหานิยมมีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวเลยนะคะ มีความสวยสดงดงาม ภรรยาก็สวยสดงดงามมีเสน่หา สามีก็หล่อเหลานะคะ ดึงดูดดึงดูดตาดูดใจเพศตรงข้ามมากๆเลย ดังนั้น ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วใน ช่วงท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงระหว่างนี้นะคะ ท่านก็จะมีความสุขในความรัก จะมีความรักมากๆเลย ความรักทุกวัยเข้ามารักมาชอบมาจีบท่าน ทั้งทั้งที่ รู้ว่าท่านนี้มีคู่อยู่แล้ว เขาก็ยังเอาขนมจีบมาจีบท่านยังมารักมาชอบนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้น ไม่ว่าท่านจะเป็นสามีภรรยานะคะ ช่วงระหว่างนี้ความรักมันก็ดีมันหอมหวาน ความรักมันมาทำให้เราได้เป็นปลื้มได้เป็นสุขใจ ดังนั้นแม่หมอขอแนะนำว่าท่านที่มีคู่หากมีรักมากมายเข้ามาก็ตามมันเป็นสุขใจก็ดีมันความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ขอให้ท่านนี้รักด้วยสมองนะคะ อย่าได้รักด้วยใจ ถ้าหากแม้นว่าเรารักด้วยใจแล้ว ถ้าเราเอนไปตามกระแสแห่งความรักตามอารมณ์เราแล้ว มันจะเกิดมีปัญหากับครอบครัวนะคะ ขอให้คิด เอาได้รักด้วยสมองนะคะ ดังนั้นถือสุภาษิตอย่างนี้ไว้ก็ได้นะคะ เพื่อจะได้สบายใจ <coughs> ความเกี่ยวกับความรักในครอบครัวนะคะ ให้ถือสุภาษิตว่า คู่ครองนั้นคือ รักเดียวในดวงใจ สำหรับความรักทั่วๆไป คือกำไรของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นใครมารักมาชอบก็ไม่เป็นไร รักชอบมันก็ดี แต่ให้รักด้วยสมองนะคะ พยายามทำให้ครอบสถาบันครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขมั่นคงดีนะคะ <coughs> โอเค ความรักก็มีแต่เพียงแค่นี้ต่อไปเรามาดู เกี่ยวกับ เคราะห์ ท่านก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ไม่มีเคราะห์อันใดสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ไม่มีพยันอันตรายต่างๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ ขอให้ท่านหมั่นเน้นทำบุญทำทานสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาเข้าไว้นะเพื่อเสริมบุญบารมีของท่าน ทีนี้กล่าวโดยสรุปแล้ว <coughs> กล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงระหว่างที่ สิบห้า ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลานี้ ท่านจะได้เป็นสุขใจในการงานและการเงิน และความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ทีนี้แม่หมอก็วันนี้ก็เป็นวันดี แม่หมอก็อยากจะเปิดทางแสงสว่างท่าน แม่หมอจะนำเอาบุญกุศลนี้ มาเปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้เป็นการเสริมบุญบารมีท่าน โดยวันนี้แม่หมออยากจะแนะนำ ให้ท่านนี้ได้มาศรัทธากราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมบุญบารมีของท่านนั่นก็คือวันนี้ แม่หมอได้อัญเชิญองค์พระศิวลี องค์พระศิวลีนี้คือเทพเจ้าแห่งความมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเทพเจ้าที่ให้ความ <coughs> มั่งมีในด้านธุรกิจการงาน ไม่ว่าท่านจะประกอบธุรกิจอันใดก็แล้วแต่นะคะ จะเสริม สร้างให้ท่านนี้ เมื่อท่านเคารพบูชาสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาท่านสม่ำเสมอ ท่านมีบารมีที่จะช่วยเหลือท่านให้เกิดความสำเร็จในด้านการเงินการทองมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านนี้ศรัทธาและหมั่นสร้างบุญและหมั่นสร้างความคุณงามความดี หากท่านคาดการด้านการเงินในรูปแบบใดที่ท่านต้องการ ท่านจะเกิดความสำเร็จสำเร็จผลนะคะ ขอให้พึ่งพระองค์ได้อย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจและพร้อมที่จะศรัทธานะคะ ดังนั้น แม่หมอวันนี้แม่หมอก็จะให้คาถาบูชาองค์พระศิวลีเอาไว้นะคะ ขอให้ท่านนี้สวด มนต์บูชาเป็นประจำและจะเกิดความสำเร็จสำเร็จผล หรือหากใครใครต้องการช่วงระหว่างนี้หากแม้นว่าติดขัดการเงินหรือเดือดร้อนการเงินหรือมุ่งหวังอยากได้มี การเงินมากมายในช่องทางใดทางหนึ่งก็ขอให้พึ่งบุญบารมีพระองค์แล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนานะคะ อย่างเข้มงวดนะคะ เดี๋ยวก่อนแม่หมอจะให้คาถาก่อนก่อนที่จะสวดพระคาถานะคะ ขอให้ท่านนี้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ พอตั้งนะโมสามจบแล้ว <coughs> ตั้งนะโมสามจบแล้ว ขอให้ท่าน สวดพระคาถาว่ามันเป็นคาถาสั้นๆนะคะ นะ ชาลิ ตินะคะ อีกครั้งนะคะ นะ ชาลิ ตินะคะ โอเค แม่หมอก็อยากจะแนะนำท่านว่าท่านเกิดวันศุกร์ ขอให้ท่าน สวดบูชา ยี่สิบเอ็ด จบนะคะ ยี่สิบเอ็ด จบตามกำลังวันเกิดของเรา หรือหากใครต้องการเข้มงวดในการสร้างบุญเสริมสร้างบุญบารมี ต้องการอยากเห็นผลชัดเจนอย่างสำเร็จสำเร็จผลในโครงการที่จะสร้างเงินในรูปแบบใดแบบหนึ่ง ขอให้ท่านตั้งจิตให้เป็นแน่วแน่อย่างมั่นคงและตั้งใจที่จะสวดให้แบบสม่ำเสมอแบบเข้มงวดอ่ะ อาจจะกำหนดสวดจะกี่วันก็ได้จะยี่สิบเอ็ดวันหรือหนึ่งเดือน หรือสวดร้อยแปดจบ หรือสวดกี่จบก็ได้แล้วแต่ท่านตั้งใจขอให้สวดแบบสม่ำเสมอแล้ว ท่านก็จะได้บุญบารมี จากพระองค์ หนุนนำให้ท่านนี้สำเร็จแห่งความเป็นโชคเป็นลาภนะคะ โอเคก็ขอให้บุญหนุนนำท่านทุกคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ และแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันขอท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ และแม่หมอดูดวงทุกวันค่ะแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ การดูครั้งนี้จะดูเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง และหากท่านต้องการที่จะมาดูให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำต้องมาดูกับแม่หมอที่นี่นะคะ ที่บ้านแม่หมอ หรือหากท่านไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอ เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอจะวันเดือนปีเกิด มาผสมผสานกับไพ่ยิปซีแล้วตัวท่านก็จะได้เลือกไพ่ยิปซีในใบที่เป็นดวงของท่านโดยแท้จริงนะคะ หรือหากท่านไม่สะดวกทางออนไลน์ไม่สะดวกมาดูที่บ้าน ก็ขอให้รับชมคลิปของแม่หมอนี้ตลอดไปนะคะ มาเป็น เอฟ ซี มาเป็น เอฟ ซี กันตลอดไปนะคะ หรือหากท่านมีปัญหาอะไรอยากจะรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มานะคะ หรืออยากให้แม่หมอพูดแบบไหนอย่างไรเสียงดังเสียงเบาหรือมีปัญหาอะไรคอมเมนต์มาเขียนมาถามแม่หมอตอบได้ทุกคำถามเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอให้ทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอให้บุญหนุนนำนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย